ตั้งนะโมสามจบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับ
ต่อด้วยคาถา
กับรายการ
บูชา หลวงพ่อ
WinWiFi Robot Series กับอาจารย์ Nirundorn นะครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ ก็เป็นการเทรด Bitcoin นะครับ Bitcoin
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดล
ด้วยเอ ไอ Robot นะครับ Dash ดี ไอวาย
ให้คนเมตตา
เอ ไอ Robot กลยุทธ์นะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้าง นะ
Dash Smart เอสโฟร์
ให้สมคำว่า
จี เอ็มไอ
ศิษย์หลวงพ่อรวย
เอ ไอ Robot นะครับ กลยุทธ์นี้เหมาะสำหรับเทรด คู่เงินที่คู่ที่ spread สูงๆนะครับ
ฝากใจโซโซ
เช่น Bitcoin นะครับ spread สูงนะครับ
ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดา
แล้วก็เขาจะเทรดตามแท่งสีเอส
ล
โฟร์ นะครับเอช
สิ่งที่เคยติด
สี่ ตรงนี้นะครับ สีแดงก็เทรด sell ลงมานะครับ
แค่คิดให้ผ่าน
เอิญนี่เราเทรดใกล้จะเปลี่ยนแท่งเทียนก็ sell ลงมาก็ปิด
ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย
ได้หนึ่งรอบสองรอบตรงนี้นะครับ
บาปที่ใครทำ
ทีนี้
เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
กราฟพุ่งขึ้นปุ๊บก็ buy ใช่ไหมครับ buy ก็เก็บหลายรอบละนะครับ นี้เวลาสวิงแรงๆปุ๊บก็มี
ฐานะที่ยังล้มป่วย
sell เห็นไหมครับได้ sell ตรงนี้เห็นไหมครับ
พ่อรวยโปรดช่วย
การปิดออเดอร์นะครับ เขาก็จะปิดด้วยกลยุทธ์ Smart Chain ตรงนี้นะครับ lot size ที่เราใช้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เก็บกำไรรอบละ สิบแปด เหรียญนะครับ
พุทธชิตา
เปิดไม้
จัสจานิ
ทุกๆ สามนาทีนั่นเองนะครับผม
เตรัสสะพระพุทธชิตา
ถามว่า เขาไปใช้กลยุทธ์อื่นได้ไหมนะครับได้นะครับหมายถึงว่าเอาไปใช้
สัพพโส กุณติภา สัมปัตโต
เทรดคู่คู่ที่ spread สูงๆได้นะครับผมหลักการนี้นะครับ
นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ
เอามาดูกันนะครับว่า
ภวันตุเม
ทุน หนึ่งพัน เหรียญได้เท่าไหร่แล้วนะครับกำไรนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะฮะกำไร เจ็ดสิบสอง เหรียญแล้วนะครับกำไร เจ็ดสิบสอง เหรียญก็ตอนนี้ก็เริ่มติดบวกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้สนใจก็ไปค้นใน เอ็ม คิว แอล ไฟว์ ดอท คอม ได้นะครับ ก็ ค้นหา D Dash ดี ไอ วาย นะครับ เอ ไอ Robot นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ